พร้อมนะ
มองกล้องดี
มองกล้องค่ะ
มีภูมิคุ้มกัน มีสติ มีปัญญา
คิดกล้าทำในสิ่งที่ดี วิงวอนพวกผู้ใหญ่ที่เดินทางผิด หยุดผลิต หยุดค้ายา หยุดเสพได้ไหม พวกหนูอยากเติบโตขึ้นอย่างปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติดทั้งมวล
สมองพิการถาวร ถูกต้อง 1 คะแนน เอากองเชียร์ไป จำดุกอะไรนะ จำคุก อ๋อ จำคิดว่าปลาดุกไง จำคุก เออ ถูก 1 คะแนน ปอดเน่า 1 คะแนน เป็นหวัด 1 คะแนน หวาดระแวง 1 คะแนน ภาพหลอน 1 คะแนน อ้าว คุณยายไปอ่านนี่ ผมจะตรงนี้ ผมมาที่นี่ เออ หนึ่ง อันนี้ เอา ได้ไม่แดงเป็นลมแล้วก่อนแล้ว ได้ไงเนี่ย จะจบไปไหนเรื่องนี้ ร้องใครร้องได้ ใครร้องไม่ได้ยกมือ ใครร้องไม่ได้
ผมร้องได้ ร้องได้ไม่ต้องใช้ ผมร้องได้ครับ B A R E อ่านว่าแดงแปลว่าขาว พวกหนูจะกล้าทำในสิ่งที่ดี
กล้าปฏิเสธ
กล้าบอกปัดกล้าเดินหนี ยาเสพติดสิ่งไม่ดีไม่เอาไม่เอา คุณครูแดงสอนหนูให้รู้เท่ากัน ยาเสพติดนั้นคนทำลายชาติศาสนา
ไม่ยุ่งเกี่ยว ไม่ทดลอง ไม่คบหา พวกเสพยา พวกค้ายาทำลายชาติไทย พวกหนูคือเยาวชนรุ่นใหม่ คืออนาคตชาติไทยในวันข้างหน้า มีภูมิคุ้มกัน มีสติ มีปัญญา กล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ดี อยากวิงวอนพวกผู้ใหญ่ที่เดินทางผิด
สู้นี้ไม่ได้สู้นี้ไม่ได้นักร้องเนี่ย เยี่ยมมาก เดี๋ยวรอ มาช่วยครูร้องหน่อย เออ
พวกหนูคือเยาวชนรุ่นใหม่ คืออนาคตชาติไทยในวันข้างหน้า มีภูมิคุ้มกัน มีสติ มีปัญญา กล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ดี
เดี๋ยวช่วยครูร้อง
วิงวอนพวกผู้ใหญ่ที่เดินทางผิด
หยุดผลิตหยุดค้ายา
เสพได้ไหม พวกหนูอยากเติบโตอย่างปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติดทั้งมวล
ยกไปเลยช่วยครูร้อง
มีภูมิคุ้มกัน มีสติ มีปัญญา กล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ดี อยากวิงวอนพวกผู้ใหญ่ที่เดินทางผิ หยุดผลิต หยุดขายยา หยุดเสพได้ไหม พวกหนูอยากเติบโตขึ้นอย่างปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติดทั้งมวล แปลว่าเก้า พวกหนูจะกล้าทำในสิ่งที่ดี กล้าปฏิเสธ กล้าบอกขัด กล้าเดินหนี ยาเสพติดสิ่งไม่ดี ไม่เอา ไม่เอา คุณครูแดงสอนหนูให้รู้เท่าทัน ยาเสพติดนั้นควรทำลายชาติศาสนา ไม่ยุ่งเกี่ยว ไม่ทดลอง ไม่คบหา พวกเสพยา พวกค้ายาทำลายชาติไทย พวกหนูคือเยาวชนรุ่นใหม่ คืออนาคตชาติไทยในวันข้างหน้า มีความสำคัญ มีสติ มีปัญญา กล้าคิด กล้าทำในสิ่งที่ดี อยากวิงวอนพวกผู้ใหญ่ที่เดินทางผิด หยุดผลิต หยุดขายยา หยุดเสพได้ไหม พวกหนูอยากเติบโตขึ้นอย่างปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติดทั้งมวล พวกหนูคือเยาวชนรุ่นใหม่ คืออนาคตชาติไทยในวันข้างหน้า มีความสำคัญ มีสติ มีปัญญา กล้าคิด กล้าทำในสิ่งที่ดี อยากวิงวอนพวกผู้ใหญ่ที่เดินทางผิด หยุดผลิต หยุดขายยา หยุดเสพได้ไหม พวกหนูอยากเติบโตขึ้นอย่างปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติดทั้งมวล
ทางเข้าโรงเรียนมันจะมีป้าย
รูปคนเดิน
ไม่
ขวา
ให้เลี้ยวขวา
ขวาอยู่ไหนยกมือ เฮ้ยเกือบผิดเดี๋ยวเอาถือป้ายถือป้ายไว้อันนี้ล่ะ อันนี้คือ
ป้ายห้ามเลี้ยวซ้าย
นักเรียนดูสังเกตดู แตกต่างกันตรงไหน ป้ายสองป้ายคือ แตกต่างกันตรงไหนลูกสองป้ายเนี้ย ช่วยเพื่อนเขียน ป้ายสองป้ายนี้แตกต่างกันตรงไหน อันหนึ่งมีสีน้ำเงิน อันหนึ่งมีสีแดง สีแดงคือป้าย ห้าม สีน้ำเงินคือป้ายบอกทางนะครับป้ายบอกว่าให้ทำอะไร ส่วนป้ายที่มีกากบาทสีแดงคือป้ายห้ามทำอะไรนะครับเอาป้ายไปเก็บ นี่ ป้ายอะไร ตีชักกระเชอคู่กันพอเจอหน้ากันพอเจอหน้ากันแล้วก็เป่ายิงชุบ ชุบ คนไหนแพ้ไปนั่งคนไหนแพ้ไปนั่ง เสมอกันเป่าจนกว่าจะมีผู้ชนะ เอ้า คนแพ้ไปนั่งวิ่งหนีต่อโซ่ห้ามตีชักกระเชอคู่กันพอเจอหน้ากันพอเจอหน้ากันแล้วก็เป่ายิงชุบ ยิงชุบ ยิงชุบ เดี๋ยวคนแพ้ไปนั่งคนแพ้ไปนั่ง คนแพ้ไปนั่งครับชอช้างวิ่งหนีต่อโต้ล่ามตีชอกระเจอคู่กันพอเจอหน้ากันพอเจอหน้ากันแล้วก็เป่ายิงชุบ เหลือ3คนมา3คนนะ คนไหนไม่เหมือนชาวบ้านออก เข้าใจโอน้อยออกเข้าใจไหม ชอชิงตีดำชอช้างวิ่งหนีโซโซ่ตีจะกระเจอคู่กันพอเจอหน้ากันแล้วก็โอน้อยออก ไม่เหมือนชาวบ้านเขาไปเหลือ2คนนะ เดี๋ยว รางวัล ถือรางวัลมา ทั้งหมดจะเป็นของเธอ วางนี้ก่อนวางนี้เอามาวางนี้ สองรอบนะ สองรอบคนไหนชนะทั้งสองครั้ง ชนะไปเลยเข้าใจไหม เข้าใจไหม คนไหนชนะสองเป็นสองในสาม อ่ะปรบมือด้วยปรบมือด้วยร้องด้วยร้องด้วยอ่ะชอชิงตีดำชอช้างวิ่งหนีโซโซ่ร่ามตีจะกระเชอคู่กันพอเจอหน้ากันพอเจอหน้ากันแล้วก็เป่ายิงฉุบ เสมอแล้ว เสมอแล้ว ตัดสินแล้วโซร่ามตีจะกระเชอคู่กันพอเจอหน้ากันพอเจอหน้ากันแล้วก็เป่ายิงฉุบ ฉุบ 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 เยี่ยม เอาคนไหนลองชนะเลิศเอามามาไล่ โอเค
พร้อมนะ
มองกล้องดีๆ
มองกล้องค่ะต้นคูณกล้องอยู่นี่ หนึ่งสองสาม
แม่วีไม่หัน
กดไลค์กดไลค์กดไลค์
อ่ะกดไลค์
เฮ้ย
สูงไปเดียวเดียว หนึ่ง
เฮ้
เฮ้